คือแบบมันก็อ่ามันพูดแล้วชัดไงเห็นแล้วแบบพูดมันเห็นภาพ
ก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องต้องกลับมามามาพูดถึงคนผู้เล่นคนนี้ก่อนว่าอ่าเคเลเฮอร์เองเอ่อมีมีเบื้องหลังไหมว่าว่าคล็อปเขาคุยยังไงกับกับเคเลเฮอร์ในในทัวร์นาเมนต์นี้ว่ายังไงก็ต้องเป็นเขาอะ
ก็หลังจากนัดชิง
อืม
เอ๊ย รอบ รอบรองกับอาร์เซนอลไง
อ่าครับก็
ใช่ไหม พอนัดแรกเป็นอาลีก็คนก็เซ็งแล้ว แต่คล็อปก็บอกว่า เฮ้ย อาลีเจ็บโควิดด้วยอะไรเงี้ย ตอนช่วงปีใหม่
อืม
ไม่มีเกมเลย เพราะฉะนั้นอาลีก็ต้องเล่น เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเล่นพรีเมียร์ลีกแล้ว เขาก็ให้อาลีเล่นเกมที่
อืมอืม
ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์ แล้วพอเกมที่สองที่ไปเยือนที่เอมิเรตส์เนี่ย เขาให้เคเลเฮ่เล่น ใช่ป่ะ แล้วนักข่าวก็ถาม
อืม
อ่ะ แล้วนัดชิงทำไง เพราะเข้าชิงแล้วอ่ะ คล็อปก็ประกาศเลยว่า ก็เคเลเฮอร์ไง
อืม
ถ้า ถ้าไม่มีอันเป็นไป
อืม
หมายความว่าถ้าไม่เจ็บไม่อะไร ผมให้เขาเล่นแน่ๆ เป็นตัวจริงคนเดียวที่ผม confirm
อืม
วันที่
อืม
ชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ ใช่ป่ะ แล้วนักข่าวก็ถามอีกว่า
อืม
อ่ะ แล้วมันไม่ต้อง มันไม่ต้องอาศัย game time เหรอแบบสร้างความคุ้นเคยเหรอว่าหยุดหยุดไปแล้วลงเล่นเขาบอกประตูสำรองมีหน้าที่แบบนี้ ถึงเวลาผมเรียกก็เล่น ไม่ไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องสร้างความคุ้นเคย นี่ นี่คือสิ่งที่
อืม
อืม
ผมรู้ว่า เออ เขาคุย เขาคุยกับเคเลเฮอร์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมก็ชัดเจนนะเพราะว่าจริงๆมือสองมันก็คือเหมือนเหมือนมาม่า
ด้วย
อืม
เหมือนมาม่าคือใส่น้ำแล้วมึงต้องต้องกินได้เลยอ่ะไม่ไม่ต้องมานั่งว่าเอ่อไม่ไม่ต้องมีเงื่อนไขในการที่จะปลอบประโลมคือถามว่าเกมนี้จริงๆคล็อปก็หักดิบได้แต่มันก็จะเสียการปกครองไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ก็ก็มองมองเรื่องของคล็อปเป็นคนที่ที่มีมีรักษาคำพูดได้ดีจริงๆแล้วทั้งทูเคิลแล้วก็คล็อปเมื่อวานเป็นเป็นการเป็นการสู้กันสนุกสนุกมากอ่ะถามต่อไปก่อนแล้วอันนี้หมดแล้วยินดีกับกับกับคุณกบแล้ว
ใช่ อืม อา อืม ยอดเยี่ยม
อืม
ไม่ยินดีกับต้นนะเพราะว่าต้นต้นเขารู้อยู่แล้วเขาเชียร์ลิเวอร์พูลแบบไม่ได้ไม่ได้รักจริงเท่าไหร่หรอกอ่า
อ๋อเหรอ
อืม
ได้พี่กบไปดูนัดชิงแชมเปี้ยนลีกไหมพี่
เอ่อ
ฮะ
ไปดูนัดชิงแชมเปี้ยนลีกกัน
ต้องหาตังค์ก่อนดิ
โอเคได้ได้ช่วยเดี๋ยวหาด้วย
<laughs>
ก็
ถามพี่เจถามต่อครับพี่
เข้าบัตรเข้าฟรีบัตรเข้าฟรีที่ยูเครนนะเอาไหมล่ะ
หือ อืมเขา
เนี่ย
เขาย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
ไปเลยเขาย้ายไปแล้ว
<laughs> เอ่อจะถามนิดเดียวตอนเนี้ยเอ่อไหนๆมาทางลิเวอร์พูลแล้วอ่าเราจะไม่พลาดพิงเรื่องแฮนด์บอลของซิตี้นะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวแฮนด์บอลเดี๋ยวเราคุยกันสามคน
อืม
หมดจากยุคนี้ก่อนหมดจากยุคซาร่ามานี่สมมุติว่าสองคนนี้ย้ายสโมสร
อา
มีโจต้าอยู่มีดีอาร์ตอยู่ อยากจะให้ใครมามาเล่นในตำแหน่งสองคนนี้ไหม
มินามิโนะ
เคสกอร์ดอน
เครก
โอ้เด็กเลยเด็กเด็กสร้างเลย
อืม
นี่
ถึงเหรอ
เน้นเน้นเยาวชนเนี่ยนะพี่
ถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ไม่มีตังค์อ่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้
โอ้
อืม
หมายถึงหมายถึงมุมมุมมุมอย่าไปคิดแบบแบบอย่าไปคิดเหมือนเจนคอปได้ได้ได้โจทย์ดิเราต้องคิดว่าในในแง่แฟนบอลก่อนว่า
อืม
เรารู้เรารู้ปรัชญาของสโมสรอยู่แล้วว่าเออไอไอไทยสองคนนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่าจะจะมีไอเดียว่าไปเสนอทาง คอปไหมว่าเอาคนนี้ไหมอยากได้คนนี้คนนี้มาแทนผมว่ามันชดเชยได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ยารอดโบเว่น
อืม
อืม อืม
ในจำนวน
อีกคนนึง
ในจำนวนที่ค่าจ่ายค่าเหนื่อยไหวไหมพี่พี่กบ
อีกคนนึง เบอร์ เบอร์หนึ่ง ยารอดโบเว่น เบอร์สอง ราฟินยา แต่ราฟินยาไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ก็จะนี่ ถ้าถ้าถ้าพี่กบไปถามผมจะพูดถึงคนนี้นะ
อ่าอ่า
<laughs> ผมว่าโอเคนะลาฟินยาเนี่ย
เออ มันต้องดูนอกประเทศหน่อยไหมพี่มีไหมมีไหมนอกประเทศที่มันพอไหวอะพี่กบ
อืม
ไม่ค่อย
เราไม่ได้ดูนะอืม
ดูแล้วก็จำไม่ได้นะ ลีกเอิงก็
อืม
ก็ว่าไม่ค่อยมี
<laughs> เอานั่นดิ
รุ่ง
อุสมันเดมเบเล่ไงมันไม่ต่อสัญญากับบาร์ซ่าเอาไปเลย
ไม่เอาพี่
เอามันมารักษาเหรอ
<laughs>
นี่ถ้าไม่ติดเรื่อง ค่าเหนื่อยก็เอ็มบัปเป้ไปพี่พี่กบ
โอ้โห
เอ็มบัปเป้มันก็ต้องมาเล่นซ้ายไง
อืม
อ๋อเออมันซัดทับดีแอส
มันจะทับกับดีแอสไง
โอเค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 
อืม
อ่า
เราต้องเอาดีแอสก่อนเพราะว่าค่าเหนื่อยถูกกว่า
อืม
อ่าใช่ไหม
อืม
ใครก็ได้อย่าซาก้าผมแล้วกันนะอย่าเอาเด็กผมไป
ซาก้าถ้าให้ก็เอา
เฮ้ยไงมาร์ติเนลลี่พี่กบ
หืม
เว้ยเอา ไม่ได้ไม่ได้
ก็ได้ มาร์ติเนเล่ก็โอเค
เอามาเล่นซ้ายเหมือนกันดิ มาเล่นซ้ายนี่
คือถ้า ถ้าตราบใดที่คล็อปยังอยู่ ผมก็เชื่อว่าก็เอามาปั้นก็พอจะขึ้นมาได้แหละ
อืม
แต่ถ้าซื้อคนไหนเขาเล็งอ่ะก็โอเค
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราเล็งก็เนี่ยแหละ ยารอดโบเว่นนะชัดเจน ซาก้า มาร์ติเนเล่ผมว่าอาร์เซนอลไม่ขายหรอก
ครับ
อืม
อืม
รอหมดสัญญาพี่ตบเด็กมา
อืม ใช่ไหม
อืม
เอาปีนี้ปีนี้
อ่ะ
คิดว่ามีโอกาสแซงซิตี้ไหม
มีโอกาสแต่ยากโค้ช
อืม
อันนี้พูด พูด จากใจเลยนะ มีโอกาสแต่ยาก
อืม
เสาร์นี้ยังไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเลย
อืม
เวสต์แฮมอ่ะ
อืมตอนนี้เจอใครนะ
เวสต์แฮม เวสต์แฮม
เจอเวสต์แฮม
แต่อ๋อโอ้
ของแสลงของแสลง
เออก็ก็ถือว่า
คือเพราะว่า
ไม่ได้ของไทยแลนด์
ผม ผมไม่ได้กลัวว่าเวสต์แฮมจะ จะ อะไรนะ แต่คือมัน อย่างวันพุธอ่ะ ก็ต้องเปลี่ยนตัวเจอนอริชเยอะ ใช่ป่ะ
อืม
แล้วอ่ะ ตีโอ ตีอาโก้เจ็บอ่ะ
อืม หายไม่ทันแน่ๆ
ผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วก็ Firmino ไม่รู้จะฟิตตอนไหน
อืม
อันกลางสัปดาห์กับ Norwich เนี่ยคงเปลี่ยนแบบ โอ้โห ยก ยกชุดเลยอ่ะ เพื่อที่เก็บไว้
น่าจะเยอะ
ฟีโน่
เวสต์แฮม
ฟีมิโน่ยังมีอนาคตไหม
ผมว่าก็เล่นได้อะ แต่ก็อาจจะต้องถอยๆมาเป็นตัวสำรองมากขึ้น
อืมแล้วเขา happy ไหมล่ะถ้า
เพราะว่าโชต้าดีกว่า
อืมฮึ
เจ้าตัวจะยอมหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าไม่ยอมก็ต้องไป
ก็อยู่ในช่วงผมกำลังบอกว่าสามสามตัวหน้าสามตัวบนของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังเขย่าใหม่กำลังผ่องถ่ายเพราะฉะนั้น
ไม่ยอมไม่ได้อะ เพราะว่า อะ สัญญา Firmino ก็ปีสุดท้าย
อ่า
ปีหน้า
อือฮึ
สองพันยี่สิบสาม ซาร่าก็ปีสุดท้าย
อืม
มาเน่ก็ปีสุดท้าย
เออหมดพร้อมกันด้วย
อืม
อืม ผมว่าบางทีลิเวอร์พูลมันก็เซ็นสัญญาฉลาดอะ คือแบบเหมือนดีอาร์สเงี้ย
อืม
เซ็นตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ใช่ป่ะ เซ็น ห้า ปี พอจะหมดคือ สามสิบ แล้วอะ คุณไม่สามารถจะเรียกร้องค่าเหนื่อยหรืออะไรได้มาก เพราะมันช่วงสุดท้ายแล้วอะ แต่ถ้าแบบ
อืม
อืมอืมอืม
ซื้อมาเซ็น ยี่สิบห้า แล้วเซ็นสั้นๆ สั้นๆ อ่ะโดนโก่งได้ถ้าเกิดเล่นดีอะไรเงี้ย ผมว่านะ
อืม
อืม
ก็วัดดวงไปเลยอะ มั่นใจในทีม ทีมงานในการค้นหานักเตะอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อันนี้ผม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 ชอบนะผมชอบคำพูดนี้เพราะว่าเอ่อเราดูตัวผู้เล่นผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมดูตัวผู้เล่นเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยชื่อเสียงเนาะโอเคนอกจากเอ่ออยากเอายกตัวอย่างง่ายๆก็ได้อ่ะอย่างเฟอร์กิลฟันไดก็ได้ก่อนจะเป็นตัวท็อปเนี่ยอยู่เซาท์แฮมป์ตันก็ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นมาก
อืม
อ่าอย่างอ่าใครล่ะหรือแม้กระทั่งซาร่าเองอาจชัดๆเหมือนกันซาร่าเนี่ยตอนอยู่โรม่าอยู่เชลซีก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นอนาคตแบบนี้แต่ว่า
อืม
คนที่ไม่มองเนี่ยเก่งมากผมผมอยากทราบว่าไอตัว
ใช่
scouting หรือหรือคนที่ไปดูเป็นลูกน้องเจอร์เก้นคล็อปหรือว่าคล็อปไปดูเองเบื้องลึก
ลูกน้อง
อือหือ
ลูกน้องไปดู ลองสังเกตนะ
อือหือ
ไม่รู้ลอง ไม่รู้สังเกตเป็นผมหรือเปล่า ผมไม่เห็นเยอร์เก้นคล็อปไปนั่งในอัฒจันทร์ทีมไหนเลยนะ
อืม
อืม
ถ้าทีมไม่ได้แข่งอ่ะ
ใช่ไม่มี
อืม
แม้เราเห็นนะเมื่อก่อนเนี่ยเซอร์อเล็กซ์
อืม
เฟอร์กูสัน กล้องจะจับแล้วเราตอนเราพากกันอ่ะ เฮ้ย
อืมอืมอืม
อืม
ไปนั่งดูทีมนู้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอ หรือผู้จัดการทีมคนอื่นเดวิดมอยหรือผู้จัดการทีมคนอื่นๆอ่ะ แต่ผมไม่เคยเห็นคล็อปไปนั่งดูใครเลย
อืม
อืม
ทุกคนที่เขาซื้ออ่ะมันเหมือนกับว่า
เออ
เขาบอกเองว่า ทีมงานเขารายงานเขาตลอดว่า เป็นยังไงเป็นยังไง แล้วลิเวอร์พูลเหมือนกับ ก็มีระบบวิดีโออยู่เยอะอ่ะ ก็คือแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ก็ ก็จะดู ดีอาร์ ใช่ไหม ก็จะมีวิดีโอมีข้อมูลมีทีมแมวมองมีทีม Analysis เอามาคุยกับคล็อปอ่ะ ซึ่งเขาบอกว่า
อืม
เขาขอเวลาตัดสินใจในการรายงานกลับไปกลับมาเนี่ยแค่สี่ครั้งต่อหนึ่งคน
อืม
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 ไม่ยาวไป ยาวไปเดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวคนอื่นฉกไป เพราะข่าวมันออก
อ่า
งั้นเขาขอสี่
อืมอืมอืม
ครั้งเพื่อความมั่นใจว่า เฮ้ย คนนี้เป็นไง เป็นไง มี เป็นไง อะไร ผมว่าเทคโนโลยีของเขามันเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย
อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไป อืม
อืม
ไม่ต้องไปดูที่สนาม
อืม อ่าก็ก็ถือว่าเป็น
แต่เขาอาจจะเห็นนะในเกมเขาดูแล้วอะว่า
เป็น ผมว่าจริงๆก็เหมือนทั่วไปคนทั่วไปแหละเอออาจอาจจะดูอาจจะดูตามถ่ายทอดสดแล้วก็อ่าสะกิดถามว่าไปเอาแนวลึกมาซิข้อมูลเนี่ยเชิงลึกว่าเออมันเป็นยังไงอัตราการส่งบอลหรือว่า
ไอ้คนนี้เขาเห็นในถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ย เออ อา
skill เนี่ยในในเกมแต่ละเกมมีเปิดบอลกี่ครั้งสกัดได้กี่ครั้งมันมีอยู่แล้วนะเวลานี้มีคนมีคนสเกลทำให้อยู่แล้ว
ใช่ ใช
คำถามสุดท้ายสำหรับพี่กบ
่ๆครับ
นิดนึงปีนี้ลิเวอร์พูลจะได้กี่ถ้วย
เอ่อ ผม ผมให้ความหวังมากที่สุด ก็คือ แชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
แต่ก็อยู่กับว่าจับฉลากใคร คือ หก แต้มสำหรับแมนซิตี้ผมว่ามันยาก มันยากตรงที่ว่า
อืม
เอ่อ เราต้องไม่พลาดก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับน็อกเอาต์ทุกนัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
งั้นผมว่าพรีเมียร์ลีกอะยาก แชมเปี้ยนส์ลีกยังมีโอกาส เอฟ เอ คัพก็ยาก อยู่ที่ว่าจับฉลากเจอใครอีก แล้วก็ timing มันต้องสลับด้วย
อืม
คือทุก ทุก ทุก ทุกวีกทุกวีก
คือขั้วสี่แชมป์มาโปรแกรมมันแน่นใช่ไหมพี่สี่แชมป์เลยโปรแกรมมันแน่น
มันมีความสำคัญ ใช่ งั้นถ้ามอง สี่ แชมป์อะ ผมว่ามัน มันก็ยาก งั้นถ้าได้ดับเบิลแชมป์ อีกรายการใด ร รายการหนึ่งจาก สาม เนี่ย ผมว่าผมก็โอเคแล้ว จริง ๆ ได้ ได้แชมป์ลีกคัพผมก็ happy นะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกถ้าเป็นที่ สอง
อืม
กับซิตี้ผมก็ยอมรับได้ แชมเปี้ยนส์ลีกก็
อืม
อืม
ขอแค่เข้าชิงก่อน
อืม
ถือว่าเป็น standard ถ้าน้อยกว่านี้ก็ถือว่าแย่ เอฟ เอ คัพแล้วแต่ดวง
โอ้โหโอ้โห
นะ เกิดรอบหน้าจับฉลากไปเจอแมนยูอะ
นี่ถ้าไป
อ้อ ไม่ได้ตกไปแล้ว
โอ้โห
เนี่ย
เนี่ยหนักกันเนี่ย
เนี่ย
อาร์เซนอล อาร์เซนอลอยู่ไหม?
ไม่อยู่แล้วพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
อ้อ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็จับไปเจอเชลซีอีกก็มันอะ
อ่ะ
บ้านใครอะ
ฮะ
เออเออเออเจเชลซี
เออก็ก็ ก็ก็น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วณนาทีนี้ผมว่าเอ่อผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมภาวนาอยากจะให้เขาเจอกับทีมใหญ่ๆเพราะว่ามันสนุกมันดูแล้วสนุก
อืม
นะเพราะว่าไอ้ครั้งที่ไปเจอนัดชิงเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนมวยไทยสมัยนี้คือสามหนึ่งสองสามนี่เขี่ยขากันก่อนนะนัดชิงนะแต่ถ้าเป็นนัดปกติเนี่ยบ้านใครบ้านมันเนี่ยมันจะแบบมันจะเล่นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม อ่า
ใช่
มันจะมีสีสันอีกแบบนะก็วันนี้ก็ขอบคุณกบมากที่มาร่วมจอยแล้วก็
อืม
ยินดียินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับสำหรับทีมรักที่ได้แชมป์วันนี้ไม่เห็นใส่เสื้อเหมือนต้นเลย
ใส่ไปแล้ว
แล้วพี่กบเฮ้ย
กลับบ้านกินข้าวอาบน้ำเนี่ย
พี่พี่พี่เตี้ยครับเดี๋ยวให้พี่กบเชิญชวนเนี่ยเดี๋ยวจบรายการเราสามทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวเพจพี่กบอ่ะเขาจะไลฟ์ต่อพอดีเลยกัปตันเบอร์สิบสองเนี่ยเขาไลฟ์หักสามทุ่ม
อ่า อ่า
ได้ได้
พอดี
ครับ
อ่าก็ไปติดตาม
อ๋อก็เชิญครับ
อืม
ถ้าใคร ยัง ยังไม่นอนก็เชิญไปดูได้ที่เพจ
ติดลมเรื่องลิเวอร์พูลก็ไปคุยกับพี่กบได้เลยอ่า
เบอร์สิบสอง ใช่ก็เรื่องลิเวอร์พูล
ใช่
ชมชมเชล
ได้
ใช่
ซีด้วยเมื่อคืน อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่
ได้
อ่า
วันนี้
ขอบคุณครับโคชขอบคุณท็อป
ขอบคุณพี่กบมากนะครับผม
ครับครับพี่กบ
ขอบคุณต้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับ ครับ